สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกะสิมาขอบคุณหลายคนที่มาติมาเว้า บ่เป็นหยังครับ ที่บอกว่าบ่คือ มีคนมาเม้นบอกว่าบ่คือ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผมสิได้ปรับตัวไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่ทันได้เก่ง ผมก็กำลังหัดหาวิธีว่าบ่เคยเว้าจั่งซี้นะครับพี่น้อง บ่เคยเฮ็ด สิเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าทั้งชีวิตบ่เคยคิดว่าเจ้าของเนี่ยสิมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ ก็เลยเว้าไปอาจสิบ่ถูกใจคนบางคน หรือว่าอาจสิบ่ถูกใจเขา ก็ขอโทษหลายๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็จั่งใดก็ผมก็สิปรับตัวไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่าในนามผมเนี่ย ผมก็สิเว้าในทางแบบว่า ในความรู้สึกของผมที่ว่าเบิ่งอีหล่ามาซุมื้อ คิดจั่งใดแหน่จั่งซี้นะครับพี่น้อง ละก็อาจสิมีเรื่องอื่นมาปนแหน่น้อยๆ นึง แต่ก็บ่เท่าใดครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเกี่ยวกับว่าผมนี่ได้เบิ่งอีหล่า เบิ่งคลิปอีหล่าแล้วเว้า แล้วก็มันมีความรู้สึกจั่งใดต่อกับผมน่ะนะครับพี่น้อง ก็เลยส่วนมากคนก็เลยอาจสิบ่ค่อยชอบหรือจั่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่แบบบอกง่ายๆ ก็คือบ่เก่งนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยัง เพราะแปนแบบว่าเว้าไปแล้วก็บ่ต้องเว้าเปรียบเทียบคนอื่นดีกว่าครับผม เพราะว่าเอาตัวผมเองดีกว่านะครับพี่น้อง ว่าสิไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ว่าเขาดังๆ นี่ซั่นน่ะ มันก็บ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มต้นหัดเฮ็ดเนาะ จั่งใดก็ซอยมากดไลค์กดแชร์แหน่ ใครที่ฮักอีหล่านำกัน ที่ว่าคนที่มักอีหล่า ชอบเบิ่งอีหล่า ชอบติดตามอีหล่าเนาะ ผมก็เฮ็ดเกี่ยวกับอีหล่าด้วยความฮักความแพงของผม ที่ผมที่ติดตามอีหล่าเนาะ ติดตามผมก็เลยได้ระบายความรู้สึกของผมว่าคิดจั่งใดแหน่แต่ละมื้อนะครับพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เนี่ย เอามื้อนี้ก็อาจสิมีเรื่องอื่นแหน่ ก็คือสิมีเรื่องแบบว่า อีกอันหนึ่งก็ดีใจหลายครับพี่น้อง ดีใจกับอีหล่าเฮาเนาะครับพี่น้อง ก็หนึ่ง มาลัยกับพ่อกรรชัยได้แสนแล้ว ได้ 600,000 แล้วครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ <laughs> มันจะเป็นคือเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีคนมาไล่ มาไล่ คือมาไล่ไอ้พ่อกรรชัยให้หยุดไลฟ์อะนะพี่น้อง ให้ลงไลฟ์อะนะ มันเกี่ยวหยังกันเนาะครับพี่น้องเนาะ เขาก็เฮ็ดของเขา คันเว้าง่ายๆ ก็คือ คันบ่แม่นคำสั่งของบอส คือไอ้พ่อกรรชัยว่า พ่อกรรชัยก็บ่ลงดอกครับพี่น้อง คือคนไหน คนนี้ คนนั้นอาจสิมาอิจฉาที่ว่าเห็นน้องได้มาลัยหลายจั่งซี้ดอกครับพี่น้อง ก็ปล่อยเขาไปครับพี่น้อง เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยเขาไป เฮาก็เฮ็ดตามปกติของเฮาเนาะ เพราะว่าความฮักความแพงของเฮา ไผสิว่าหยังก็จ่าง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าแม่หน่อยได้ไปโพสต์ลงน่ะเนาะ ที่ว่าเกี่ยวกับมือน่ะ นี่ก็คือกันครับพี่น้อง คนที่มาเว้าน่ะ เขาไปถึงไสแล้ว เขาไปไกลแล้วครับพี่น้อง มือนั่นเขาบ่ได้มาคิดแล้ว คือคนคนนี้คือมาคิดหยังครับ คือมาเม่นจังซี่มาเม่นเกี่ยวกับมือน้อง คือบ่มีไผรังเกียจน้องแล้วครับ เรื่องเกี่ยวกับมือน่ะ มันเป็นไปบ่ได้แล้ว เพราะหยัง ทุกคนน่ะฮักด้วยความแบบว่าอีหล่าแบบบ่ได้ฮักเพราะว่ามืออีหล่าจังซั่นบ่แม่นครับฮักเพราะความฮักของเฮาที่มีต่ออีหล่าที่แบบว่า เห็นอีหล่าได้ฮ้องเพลงโชว์จังซี่นะครับพี่น้องแล้วก็ด้วยความธรรมชาติของน้อง ไปไสไปไสก็ได้ที่น้องน่ะหนึ่ง น้องก็คือมันต้องว่าเป็นคนที่ เว้าจาดีแล้วก็เฮ็ดโตดีอะเฮ็ดโตดีแล้วก็น้องก็ได้เงินมาก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดคน คนชรานี่คือน้องช่วงนั้นก็เอาหยังครับพี่น้อง ไปซื้อเครื่องออกซิเจนจังซี่เนาะแล้วก็ซื้อเตียงนอนแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สจังซี่เนาะเอาไปบริจาคจังซี่เนาะพี่น้อง นี่คือคนฮัก ฮักเพราะน้องเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วก็อีเวนต์ล่าสุดแล้วก็น้องก็ไปบริจาคเกี่ยวกับคนพิการสิเนาะพี่น้องเนาะ ไปซอยคนพิการ นี่แหละคือความฮักความแพงของ FC ที่ให้นี่ล่ะเฮ็ดสู้มือนี่ ก็เลยฮัก ก็เลยฮักก็เลยแพงแต่ละคนนี่แม้แต่อยู่ไสก็ตามนะครับ พี่น้องนี่ถ้าเบิ้งนะครับพี่น้องอีหล่าไปญี่ปุ่นมื้อนี้เนี่ยถ้าเบิ้งโลดครับพี่น้อง FC อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมเชื่อว่าสุดยอดครับพี่น้องจังใดก็มาไล่หล่าบ่ต้องย่านครับพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เห็นพ่อท็อปแล้วก็ ไอ้ <laughs> ยังไงอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ขับรถบรรทุกไอ้รับรถขน นั่นน่ะเบิ้งสิว่าพ่อพี่น้องเอ้ยผมก็หูจักอยู่แต่ผมก็มาลืมชื่อไปส่งแล้วก็หมู่ผมในกลุ่มบ้านฮักนั่นน่ะก็ไปส่งอีหล่าอันนี้ก็ภูมิใจหลายครับพี่น้องโอ้ยคนเฮาเนาะได้ไปหาอีหล่าได้ไปส่งอีหล่านี่แหละก็คือมีแต่ความรู้สึกดีๆของ FC บ่ได้คิดว่า มักเพราะว่าอีหล่าเป็นจังซั่นบ่แม่นครับ มักเพราะอีหล่าเป็นตัวตนของตัวอีหล่าเองที่อีหล่าเป็นตัวของตัวเองที่เฮ็ดหยังบ่ต้องไป เก่งบ่หยังอีหล่าเนี่ยนะคือเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่บ่ได้คิดอีหยังกับไผเลยที่บ่มีพิษบ่มีภัยกับไผครับ แต่คนที่มาเว้าน่ะ จักเกิดหยังขึ้นถึงมาเว้าอีหล่าอิจฉาอีหล่าบ่ครับพี่น้องอิจฉาอีหล่าบ่หรือว่าคิดจังใดคือสิไปเฮ็ดจังซั่นกับอีหล่าคือไปเว้าจังซั่นกับอีหล่า คืออีหล่าก็อยู่ปกติของอีหล่าซุมื้อบ่มีหยังที่ว่าสิมาติบ่มีหยังที่ว่าสิเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน ก็มีแต่ความน่ารักของอีหล่าแต่ละมื้อครับพี่น้องมีแต่ความน่ารักของอีหล่ามีแต่ความแบบความฮักความแพงของ FC ที่มีต่ออีหล่าไผๆมาหาเอ้ามาหาก็มีมาไล่ให้มีเงินให้อีหล่าจังซี่เนาะให้เพราะหยังครับพี่น้องเพราะความฮัก ความฮักของ FC ครับพี่น้อง เพราะฮักตัวตนของอีหล่าที่บ่ได้คิดว่าอีหล่าเป็นจังซั่นจังซี่ คืออีหล่าก็คืออีหล่า นี่แหละครับ พี่น้อง คนเฮาฮักนี่ก็เพราะตรงนี้ล่ะ เฮาบ่ได้คิดเลยว่าอีหล่าพิการ เฮาคิดแต่ซุมื้อนี่ผมเบิ่งนี่ครับ ผมบ่ได้เคยคิดเลยว่าอีหล่าพิการมือ บ่ได้คิดถึงเลยตรงนั้นเลยครับพี่น้อง แฮ่งฮัก แฮ่งฮักแบบจั่งใดล่ะ ฮู้แต่ว่าแบบว่าความรู้สึกซุมื้อเนี่ยมันเห็นอีหล่าแล้วมันประทับใจครับพี่น้อง ประทับใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อีหล่าเฮ็ดเนี่ยเนาะ คืออีหล่ามันเป็นตัวตนที่แบบว่าบ่คือคนอื่น เป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดโตแบบธรรมชาติที่เอฟซีต้องการ ที่บ่ได้คิดว่า โอ้ย หรูหรา เฮ็ดโตหรูหรา เฮ็ดโตรวยจั่งซี้เนาะ อีหล่าถึงสิมีเงิน แต่ก็เฮ็ดโตแบบบ้านๆ บ่ได้คิดหยังต่อไผ บ่มีพิษบ่มีภัยต่อไผ นี่แหละครับ ความดีของอีหล่าที่เอฟซีซุมื้อนี่ฮักอีหล่าซุมื้อนี่ เพราะว่ามันมีแต่สิ่งดีๆ ก็อีหล่าเฮ็ดในสิ่งดีๆ ที่ให้เอฟซีเห็น เอฟซีแนมเห็นในความน่าฮักของอีหล่า นี่แหละครับพี่น้อง เพราะหยังก็ แล้วก็มื้อนี้ก็อีหล่าก็ไปญี่ปุ่นเนาะครับพี่น้อง ก็มีเอฟซีหลายๆคนที่ไปส่งสิ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นหยังถึงไปส่ง เพราะความฮักครับ อยากไปให้กำลังใจอีหล่า คือไปให้กำลังใจอีหล่า สู้งานต่อ สู้ว่าชีวิตเดินหน้าไปเรื่อยๆจั่งซี้ นี่แหละครับ ความฮัก ความที่เอฟซีที่คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าอยู่ตลอด เพราะว่ามีคนที่ปากบ่ดีมาเว้า คือมาเว้าในสิ่งที่บ่ถูกต้องอะ ว่ามาติหยัง ติเรื่องบ่เป็นเรื่อง ติมืออีหล่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันไปถึงไสแล้ว พู้นมันขึ้นไปไกลแล้วครับพี่น้อง มันย่างไปไกลแล้ว จักสิว่าจั่งใดอีกเนาะ คือคนเขารับได้หมดแล้วครับพี่น้อง ข้อยว่าข้อยมีแต่เจ้าล่ะที่รับบ่ได้ ที่เจ้าล่ะเป็นคนรับบ่ได้อยู่คนเดียวนี่ ที่ไปเว้าอีหล่านี่ โอ้ย เว้าแล้วก็บ่อยากเว้าหลายพี่น้อง เว้าแล้วมันเดือด <laughs> จั่งใดก็อย่าลืมครับ มาติดตามผมแน่นะครับ แท็กซี่หลงทางชาแนล กับแท็กซี่ช่องใหม่นะ แท็กซี่หลงทางช่องใหม่ มาติดตามให้แน่นะครับพี่น้องเด้อ เพื่อสิมีรายได้ จั่งใดก็เว้าไปก็มันก็แฮ่งขึ้นเนาะ จั่งใดก็บ่เว้าหลายครับพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวค่อยไว้เว้าใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตามคอยเบิ่งผม ที่ติหยังก็บ่เป็นหยังครับ ติได้ครับ ไผว่าบ่คือก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็สิปรับตัวเองเนาะ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ